สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ เหรียญหล่อท้าวมหาพรหมบัวทิพย์ หลวงปู่บัวถามโก วัดศรีบุรพาราม จังหวัดตราด เหรียญรุ่นนี้ได้ทำการหล่อ เป็นรูปพระพรหม เบื้องต้นครับเรามาดูรายละเอียดของ พระพิมพ์นี้กันครับ เราจะเห็นทั้งด้านหน้านะครับ ของรูปแบบมิติ ด้านหลังนะครับ เป็นตัวอักขระยันต์ นะครับ ทั้งด้านข้างนะครับ ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่ใบหน้าของพระพรหมนะครับ เราจะเห็นศิลปะ นะครับในเนื้อหาของพระพิมพ์นี้นะครับ ใบหน้านะครับ ของพระพรหมนะครับ ตาจะหลับอยู่ทั้งสองข้างนะครับ จมูกจะโด่งนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านบนนะครับ เป็นมิตินะครับสามจุดนะครับ หนึ่ง สอง สามอยู่ด้านในนะครับ เป็นชั้นเป็นมิติ ใบหน้าด้านข้างนะครับ จะคมลึก ด้านซ้ายนะครับ จะหลับตานะครับจมูกจะโด่งนะครับ ใบหน้าจะสวยนะครับ ชุดที่ใส่นะครับ จะเป็นเม็ด นะครับ นะครับ ซอกแขนนะครับ จะลึกมาก ช่วงมือนะครับ จะถือ นะครับลักษณะคล้ายๆเหมือน เป็นคทา มือนะครับ จะเห็นรอยร่องนิ้วนะครับ มือด้านนี้อีกจุดนะครับ รายละเอียดจะถือจักร มือตรงนี้นะครับ จะถือเหมือนคล้ายๆเหมือน ขวดน้ำนะครับ ลักษณะเหมือนน้ำเต้านะครับ มือนะครับ ด้านขวามือนะครับ ตรงจุดตรงนี้นะครับ จะลึก มือที่แยกออกมานะครับ จะถือเป็นรูปลักษณะที่เราเห็นนะครับ เป็นหอยสังนะครับ มือที่เราเห็นนะครับ อีกหนึ่งส่วนนะครับ จะถือเป็นแบบพระคัมภีร์นะครับ มือด้านหน้านะครับ ที่อยู่ตรงหน้าตัก จะเป็นลักษณะเหมือนสร้อยประคำนะครับ ลักษณะความละเอียดอ่อนในแกะเนื้องานนะครับ ลักษณะเหมือนเหยียบบน บัวนะครับ ผิวนะครับ ด้านในนะครับ ตรงพื้นนะครับ จะขรุขระนะครับ กระแสผิว เนื้อโลหะ ซอกเหลี่ยมนะครับ จะลึก นะครับ จะลึก ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราจะเห็นรูปยันนะครับ ลึกคมชัด อักษรยันต์นะครับ แต่ละตัวนะครับ จะคมชัด โค้ดนะครับ จะตอกคมชัด นะครับ เม็ดงานะครับ คมชัดนะครับ โค้ดนะครับ อักษรนะครับ เลข นัมเบอร์ นะครับ คมชัดลึกนะครับ ห่วงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ สามารถห้อยเปลือยได้นะครับ พลิกมาด้านหน้านะครับ เราพลิกมาด้านขวามืออีกครั้งนะครับ ดูด้านขอบด้านข้างนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แบบประกบนะครับ หล่อประกบนะครับ นะครับ ด้านซ้ายครับ ด้านบนนะครับ เนื้องานจะดูละเอียดนะครับ ความเรียบร้อยของงานนะครับ ด้านใต้ฐานนะครับ จะเห็นการแต่งของตะไบนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยอีกครั้งนะครับ ของเนื้องานชิ้นนี้นะครับ ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับสำหรับพระหล่อนะครับ ในแบบพิมพ์นะครับทางด้านพุทธคุณก็จะเด่นทางเมตตามหานิยมนะครับ พระพรหมท่านจะช่วยกับเกื้อหนุนนะครับ ช่วยปัดเป่าอุปสรรคนะครับ นะครับ ให้พ้นผ่านไปได้ดีๆนะครับแล้วก็ เสริมเรื่องอาชีพการงานนะครับได้ดียิ่งขึ้นสามารถบนบานศาลกล่าวได้นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายทั้งปวงอีกด้วยนะครับสำหรับ พระพรหม ไม่ว่าจะเป็น ของท่านใดนะครับหรือ พิธีกรรมใดๆถือว่าเป็นมงคลทั้งสิ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W M Z ใหญ่ W M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับ ที่ทำคลิปไปแล้วก็จะมีพระขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับพระสมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เหรียญหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับหน้าอรหันต์นะครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ เหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกรินกฐินหลังหนุมานนะครับ ลูกอมปงพายกุมารเนื้อกายศาสตร์หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับ พระหลวงปู่ทวดวัดไซ จังหวัดนครสวรรค์นะครับโดยมีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ พระหลวงปู่ทวด รุ่นโรงพยาบาลโคกโพปีสองห้าสามเก้านะครับก็มีด้วยนะครับสามารถเข้าไปติดตามชมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ